เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เราก็จะมา Recap นะครับ ในส่วนของ comp Katarina 3ที่ถ้ามีใครตายก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเล่นยังไงนะ และล็อบบี้ห้องนี้นะครับ เป็นล็อบบี้ที่เป็นได้เงินรางวัลในช่วงเริ่มต้นของแต่ละ phase นั่นเองครับ บอกเลยว่าก็จะทำให้ ทุกคนเนี่ยรวยมากยิ่งขึ้น ทุกคนจะไปเล่นสายไหน แต่สายที่ผมว่าเล่นง่ายๆเนี่ยน่าจะเป็นสายแบบ fast 8 fast 9นะครับ เพราะว่ามันได้เงินขึ้นมาเนาะ reroll อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นั่นเองครับ มาดูกันที่augment แรกเลยนะครับ มาแล้วครับ Story of Seven นะครับ ซึ่งผมไม่เคยพลาดเลยนะ บอกเลยว่าผมหยิบตลอดนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมลังเลนิดนึง เพราะว่าผมอยากได้คลิปในช่องที่เป็น Katarina กลางเนี่ยมันได้ dupe ถึง 2 อัน แล้วเรามี dupe อยู่แล้วเท่ากับว่าเราจะฮิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าผมหยิบ A Story of Seven อยู่ดีนะครับ ระดับช่องเราแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับ ซึ่งบอร์ดแบบบอกเลยนะ บอร์ดมันคือบอร์ดกีกี้มากนะ item มีชิ้นเดียว 2 ดาวไม่ได้หลายตัวก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ใส่ power snack ไปนะครับ ผมเลือกเป็น inner fire ทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัดฮิวน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการเล่น strong board มากที่สุดนั่นเองครับ แล้วมาที่2-6 เลยนะครับ เหมือนไม่เป็นอย่างหวังนะชนะแพ้ชนะแพ้ไปบ้างนะครับ เท่ากับว่า A Story of Seven เนี่ยอาจจะไม่ได้ value ขนาดนั้น นะครับ แล้วก็บอร์ดผมเนี่ยมันไม่ได้อัปเกรดมีแค่ เอสเรียลที่ 2 ดาวเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะเราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับ อย่าไปฝืนธรรมชาติครับ มัน uncontrol นอกจากจะ roll อะแต่ว่าผมไม่ roll อยู่แล้วครับ มันก็ยังได้อยู่แพ้ไปคนหนึ่งนะครับ ได้40บาทแล้วก็4 win streak เข้ารอบมอนนั่นเองครับ มาที่3-1เลยนะครับ ทุกคนผมเลือกที่จะ tempo กด 6 ต่อ แล้วก็ roll ราคาทำให้น้อง 3 ดาวด้วยนะครับ ราคาเนี่ยทำมาต้องทำด้วยเพราะว่าเรา roll Katarina นะครับได้แล้วเนี่ยเปิดเป็น 5 Battle Academy นะครับ แล้วก็พยายาม position แบบคล้ายๆเคสลินนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ดึงตัวแท้งไปไกลๆ แล้วมันก็จะได้ไปปาด นะครับ โอเคผมได้ light มาด้วยนะครับ ได้ทั้ง Mentor แล้วก็ Executioner เนี่ยบอร์ดมันจบแล้วนะครับ บอร์ดมันจบตั้งแต่เวล6แล้วด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ item ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ทำนาชอไปเลยแล้วกันนะครับ นาชอมันเก่งอะ่ะแต่สิ่งที่ต้องมีที่สุดก็คือ Edge of Night นะ โอเค บอร์ดผมไม่มั่นใจว่าไหวหรือเปล่าครับ เนี่ยมันไปติดแท้งอยู่ดีนะ ปั๊บปั๊บโอเค น่าจะได้อยู่ไหม อยู่ขึ้นมาราคาคุง ตีครับ เราเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ นึกว่าจะแพ้นะ มาที่3-2ครับ เป็น augment ระดับโกนั่นเองครับ เดี๋ยวเรา roll หาดีๆนะ Keeper อาจจะไม่ใช่ Tower Defense นี่ฮีโร่101ครับ ได้รับการเรียนแล้วก็เอสเรียลจากการที่ถ้าเราชนะนะ ทุก 4 ครั้งเนี่ย Battle Academy เนี่ยก็จะได้รับพลังชีวิต 100 หน่วยทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ได้รับ mana สูงสุดลดลงนะ ก็มันเป็น augment สำหรับ Battle Academy อยู่แล้วก็หยิบมาเลยแล้วกันนะ ทุกคนเออ แล้วตรงนี้เนี่ยผมคิดอยู่ว่าผมจะ เปลี่ยน power snack ใหม่นะครับ ให้กับ Katarina เผื่อมันได้แบบ over 9000 แต่มันไม่มี เอ้ย not done yet เนี่ยดีนะครับ เพราะว่าถ้าถูกสังหารครบ 8 ครั้งเนี่ย จะได้รับพลังชีวิต 18% แล้วก็ค่าดูดเลือดด้วย ดีที่สุดแล้วนะ เราลงมาจาก over 9000 เลย แล้วผมเลือกใช้ dupe ไปเลยนะครับ เพราะว่าอยากเล่น strong board นะเกลียด roll นะครับ ไม่อยาก roll แต่รอบนี้ครับมาเจอเมกนะครับ ไม่รู้ไหวหรือเปล่าครับ item เราก็ไม่ได้ดีเนี่ย แล้วมันดูดีทุกคนคาตาพอมันปาดเนี่ย มันปาดแบบ ปาดติดแทงอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ เดี๋ยวนะ แปลกๆครับทุกคน อุตส่าห์ใช้ dupe ครับ แต่ว่าแพ้หรือเปล่าครับ นี่ไงเรียบร้อยครับ ใช้ dupe ไป5 win streak กะ tempo แต่แพ้อยู่ดีครับ oh my god มาดูกันที่ของในวงนะครับ ทุกคนผมน่าจะหยิบเป็นเกราะนะครับ เพราะว่าจะได้ทำเป็น Edge of Night ได้นะครับ กลับมารอบของเราครับ ได้ยูมิมานะครับ บอกเลยว่าดีจ้านะครับ เพราะว่ามันจะได้ cap แบบเนี้ยดูดิ cap ดีมากนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ roll ไปเรื่อยๆครับ หาคาตาแล้วก็ราคานะครับ ได้อีกตัวหนึ่งครับ แต่ราคามันจะ3หรือเปล่าตรงนี้ก่อนเลย มันมีคน contest อยู่นะครับตรงนี้น่าจะใช้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็คัด item ไปได้เลยครับ หมัดก็คือทำฮอตนะ โอเคครับ แล้วรอบนี้เจอ คนนี้น่าจะเล่นเป็น Star Guardian เวล7แล้วด้วยว่ะ เป็น Spoil of War ครับ ก็เล่น tempo อยู่ เอาคาตาเราปาดไปเลยครับ แล้วแทงลุมกาเลนฝั่งนั้นไม่รู้ไหวหรือเปล่าครับ แล้วยิงให้ไงคาตาโดน target แต่ว่ามี Edge of Night แล้วปาดติด ส่วนของนิโกอยู่เลย ปาดไปต่อครับ เอาปาดไปครับ แต่แปลกๆครับ ตรงนี้ขอตีสายาก่อนปาดครับ ติดโล่ขาวครับ แย่แล้วแล้วปาดหายไหมไม่ตายอยู่ดีครับแล้วตีก่อนอุ้ยตายคู่แต่แพ้โอ้ my ก็แพ้อยู่ดีสภาพมาครับ power snack อีกอันนึงน่าจะช่วยทำให้เราได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ roll เก็บคาตาแล้วก็ราคานโอเคแล้วราคานมาอีกครับคาตาหายไปไหน เดี๋ยวเราใช้ power snack กันก่อนนะครับ เก็บขึ้นมาใส่ให้ราคานะ เอาแบบแทงจ๋าๆเลย resistance ดีนะครับ ถ้ามีกากอยบอกเลยว่าตึงจัดนะครับ จริงๆเนี่ยมันต้อง position เอาราคานกับคาตานะครับขึ้นไป ตรงนี้ชนะไปได้แค่คนเดียวเองอะไรวะเนี่ย3-2อ่ะจริงๆ Not Done Yet ทุกคนมันดีมากนะกับ augment นี้นะครับ เพราะว่ามันได้เลือดสูงสุดด้วยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน น่าจะไม่ได้ value แล้วครับ ตรงนี้ ผมกาแบบหยิบแบบ tempo ได้ไง augment แรกผม A Story of Seven Tempo augment 2ผมก็ถ้า tempo ได้ก็จะ tempo ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามใจหวังนะครับ เราอาจจะต้องเลี้ยวรถแล้วคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะมาครับ เราได้ราคาอีก1ตัวนะครับ คาตายังได้อยู่เคสลินเนาะอุ้ยคาตาอีก1ตัวครับใกล้ละใกล้ละใกล้ฮิต ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคแล้วก็อัด Story of Seven ได้ของอีกแล้วก็ได้เป็นทีครับบอกเลยว่าได้อยู่ครับทุกคนก็ใส่ไปเลยฮะ โอเค ได้ BN แล้วครับบอกเลยว่าเซตนี้ดีมากครับเป็นนาชอนะเพราะว่ามันได้ทั้งแบบตีแล้วก็ได้รับ Attack Speed ได้ mana เด้งได้อะไรเงี้ยนะครับมันเลย cast บ่อยนะ แล้วก็ item อันอื่นก็พอได้อยู่ครับไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่อยากฮิตแล้วอะ stage 4คือฮิตเลยนี่คือ ฮิตเร็วๆนี่คือบ้าจัดนะไปครับเดี๋ยวเรา roll กันด้วยพลัง70โก ไลท์เหรอโอเคคาตาขาดตัวเดียวครับ roll ไป roll ไป เก็บของซิเผื่อมาได้คาตาโอเคไม่ได้ครับ ราคาขาดตัวเดียวครับอย่างนี้ผม roll หมดตัวได้เลยนะโอเค Katarina ครับอยากราคาอีกหนึ่งตัวพี่ชายได้เปล่า โอเคได้ฮิตหมดครับเรียบร้อยครับบอกเลยว่าตึงจัดฮะ ได้ฮิตหมดแล้วครับทำเป็นวายเฟสได้ถูกปะ ถ้าจะคัด โอเคแล้วคนนี้เป็น Star Guardian เวล8มีจริงแล้วด้วยครับทุกคนไม่รู้ไหวหรือเปล่าครับผม position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ที่ผมบอกครับมันต้องเอาขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะอุ้ยโดนซีซีว่ะ อุ้ยโดนซีซีแล้ว ปาด ก็เอ้ยปาดปาด ปาดปาด ปาดปาดเอ้ยไม่ตายจริงเหรอปาดโอเค หาไปครับหาที่4-2ครับเอ้ยดู quest แต่ว่ามันไม่มีดิเอาอะไรดีอันกลางคือ reroll อ่ะ exclusive เหรอเอาอะไรดีวะทุกคน1 2อ่ะได้หมดเลย3ก็ได้ช็อตเหรอ2แล้วกันนะครับ ผมจะได้หาของแทงให้ ราคารต่อนะเปิดซิได้อะไร โอเค spark ก็ได้ไม่แย่นะแต่ว่าผมเอาของแทงจ๋าดีกว่านะครับทุกคนเอาเป็น วอร์มอกครับแล้วก็อาจจะทำไวเซฟไปเลยนะครับ combo คอมจอยโอเคครับทุกคนผมเปลี่ยน power snack ใหม่นะ เพราะว่ามันชนะมาเรื่อยๆเนาะดันเย็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ value ตรงนี้แหละผมอาจจะต้อง แพ้อีกหลายครั้งเกินไปแล้วผมจะตายนะครับผมเลยเปลี่ยนเป็น final reach นะครับก็คือได้รับการคูณความเสียหายแล้วก็ความทนทานเพิ่มขึ้นถ้ามีคนตายนะครับเท่ากับว่าเนี่ยเหมาะมากๆกับการ tempo นะครับเพราะว่า Not Done Yet เนี่ยมันต้องแพ้มาผมไม่อยากแพ้ครับถ้าผมแพ้เนี่ยผมอาจจะหนัก นะครับผมเลยเล่นแบบ tempo แต่การเปลี่ยนตรงนี้ก็กลายเป็นว่าทำให้ผมแพ้เฉยครับเพราะว่าเท่ากับว่าผมไม่มี power snack นะเพราะว่ามันยังไม่มีใครตายนั่นเองครับมาที่4-6เลยนะครับทุกคน บอกเลยว่าอุ้ยเจอ Star Guardian อีกแล้วแม่งโคตรแรงนะ ผม position ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับรู้ไหวหรือเปล่าครับปาดไป ปาดไป จริงเกเตอร์ฟอร์สมันแรงทุกคนยิงทีคาตาเราวูบเลยนะ ปาดแล้วโอเคปาดไปกลางวงเขายังติดราคาอยู่ปาด ราคาเอาให้นี่ไงเรียบร้อยครับปาดให้อุ้ยแล้วก็อันน่ะอะไรอะเบสดี้เฟนเหรอแรง อุ้ยแทบตายนะน่ะปุ๊บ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 เอ้ยแปลกๆเฮ้ย ปุ๊บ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 โอเคไหวครับชนะไป มาที่5-1เลยนะครับทุกคนตรงนี้ผมกด8แล้วก็อุ้ยได้ life 2ครับ โลหาเปิดในส่วนของ7 Battle Academy ครับยูมิ2เลยได้เปล่า โลกันเคสลินผมไม่อยากใช้เลยอุ้ย
Charmed, I'm sure.
อะไรวะน่ะ โอเคได้ริโอน่ามาจบแล้วนะครับ เอสวยคุณภาพครับกล่อง แต่โลตรงนี้มีผ้าไหม โอเคมีผ้าไหมขออีกหน่อย ไม่มีผ้าครับเก็บของมาตรงนี้ของคือ โอเคได้วอยสตาร์ฟได้ตัด ได้อยู่ครับ ก็ทำบัมเบิลไปเลยส่วน item ตรงนี้ ผมจะได้คัดเป็น best in slot ให้ในส่วนของยูมินะครับเป็น carry รองเนาะ นี่ ได้เฮดเทคกันเบสด้วยครับดีอยู่ได้ฮิวพวกแบบราคานคาตาอะไรเงี้ย นี่ไงไหวครับชนะไปครับ มีคนตายแล้วแบบนี้ Final List เริ่มทำงานครับได้เจส2ดาวครับเอามา แล้วมาต่อกันเลยครับ Star Guardian อีกแล้วครับ เจอบ่อยจัด อีเพิ่งเจอคนเล่น meta เยอะครับมันเห็นไหมเนี่ยผมเช็ค Final List อยู่นะครับ ปาดปาด เลือดผมเยอะด้วยแหละผมเลยหยิบนะทุกคน มั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเหลือ2คน นะครับอุ้ยแรงมากครับอะไรวะน่ะ Star Guardian โคตรแรงไม่ไหวครับแพ้ไปอันนี้ผม position ใหม่แล้วนะครับทุกคนผมเอาคาตายืนแม่งคู่อย่างนี้เลยเพราะว่ามันจะได้ปาดเร็วๆนะไปปาด backline นะครับเนี่ย ปาดปาดเห็นไหม ถ้าวางแถวนั้นอะมันเดินช้ามันไม่ได้ปาด backline เนี่ยปาด backline ปุ๊บจบเลยเนี่ยต้อง position แบบนี้นะทุกคน อุ้ยเหลือป๊อปปี้ โดนป๊อปปี้ทุบหรือเปล่า ปอโอเคนี่ไงเรียบร้อยครับชนะไป position ผิดตั้งนานดู damage 14,000คาตาโคตรแรง เนี่ยคนเริ่มตายเรื่อยๆครับผมบวกอีก 3% นะในวงตรงนี้ผมเอาเป็น อะไรดีอะยูมิไปเลยปะล่ะ ไปยูมิดีกว่า2ดาวแบบไม่ต้อง roll ครับแต่ item ตรงนี้ผมทุบได้ red buff อุ้ย ได้อยู่เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีตัด heal ใช่ปะโคตรเก่งเลยว่ะทุบโคตรเก่งเดี๋ยวเราเปลี่ยนบิวเลยนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน red buff แล้วก็ จูไหม แต่การเบสไม่มีถือ utility เยอะไปเปล่าวะ ถ้ามันการเบสใส่เอสเรียวไปก็ได้เราขึ้นเวลครับเติมในส่วนของ จันนานะผมชอบเติมจันนานะครับเพราะว่ามันได้ทั้ง strategist ด้วยนะครับแล้วก็ได้ทั้ง protector ด้วยนะครับอุ้ยคนนี้ไหวหรือเปล่าวะเมก นี่คือ เมกโหดจัด โอ้ยติดเมก ปาดปาดปาดจะไหวอยู่ไหมปุ๊บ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  โอเคชนะไปครับแรงอยู่ครับเดี๋ยวเราเช็คซิว่าเราชนะกี่ครั้งครับโอเคชนะไป9เท่ากับได้200ป่ะ เอาโฟที่เรียบร้อยครับแล้วมาครับดราก้อนบอลครบอีกแล้ว1อันใช้เลยครับผมหยิบเป็นฮอตแล้วกันนะ คีบึ้มบึ้มคีแรงแรงฮะ ก็ฟื้นฟูมานาด้วยครับใช้ skill ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นผมไม่มั่นใจว่าอันไหนดีสุดนะแต่ผมคิดว่าน่าจะฮอตมั้ง ไม่มั่นใจนะครับถ้าใครรู้ก็มาบอกกันได้ครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเลือดน้อยได้ดูดเลือดเพิ่มถ้าเลือดเยอะได้ damage เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับสถานการณ์คาตานะ โอเคครับแล้วมาเจอ mech แบบนี้ผมเป็น เก็บ Story of Seven ได้ในส่วนของครบ 14 win streak นะครับ ก็เท่ากับว่า ผมได้ของแสงมาคาตาผมปาดปาดติดแทงอยู่ดี ปาดปาดติดแทงอยู่ดี คิวขึ้นมาครับคาตาเรา ต้องโดน burst damage อะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากครับ เพราะว่ามันมี Edge of Night ฮะหมอนตรงนี้ผมคิดว่า อุ้ยได้ที่ทุบของเนี่ย เราทุบวะอุ้ยอากาลีก็ใส่ได้หรือวะถ้าอยากใส่เอา Executioner เพิ่มนะครับ ขึ้นเวลดีไหมเปิดของตรงนี้อุ้ยมีอีเวนต์ชาว การเบรกอะไรดีวะเนี่ยซันไฟเหรออยากใส่เอสเรียวอ่ะโอเค ไม่รู้อะไรดีนะผมหยิบร้านวิบแล้วกันนะ จริงๆทุบก็ได้นะทุกคน กดเลเวลไปเลยนะครับ รอซื้อเจนนาลงมีหรือเปล่า มีอากาลีครับลงได้นะ ที่ลืมซื้อครับเผื่อหาไม่เจอนะ เดี๋ยวเล่นทันไหมเนี่ยโอเครีซินก็ไม่ซื้อนะ อันนี้เล่นผ้านะทุกคน อ๋อผมเลือกใส่โพลิจี้3แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใส่ Executioner ดีกว่านะครับ The Star Guardian ครับ เอสเรียวเราแม่ง carry ลองสภาพ รู้ไหวหรือเปล่าครับนี่คาตาไหลไปตรงนั้นแล้วคี ดีไหมกลับมาหน่อย กลับมาหน่อยเฮ้ย ซิลเวอร์แมร์คือเขาพอกนี่ ไหวไหม อ้าวหายไปไหนแล้ววะคาตา ไหวไหมน่ะยูมิเราเอาไงมีเราอุ้ย แปลกแปลกแปลกๆเอาดียิง เฮ้ยไม่ไหวแพ้เฉยโอเคครับเราได้จันนามาเรียบร้อยครับนี่ไงเทคุณภาพ บอกเลยว่าตึงจัดแน่นอนตรงนี้ผมทุบของแม่งเลย ไปสวดมนต์ แทงซ้ายแทงขวาโอเคแล้วคนนี้ไงที่ผมบอกเขาเล่นเป็น Protector นะครับเป็นของมอนะคอนเทนต์ราคาเราเยอะ ต้องโดนคาตาปาดครับเล็งไว้แล้วนี่ไงปาดเขาให้ แล้วปาดกลับมาแทง แปลกๆตรงนี้เราแคส ราคาเราแบบยืนให้เป็นปีเลยวะไม่ก็ตึงเลย เรียบร้อยครับโดนเต็มบ่อนะอย่างนี้ตายไปเลยครับเนี่ยมันแคปแล้วนะไม่มีคนไฟลุกด้วย7 win streak ทุกคน ใครวะน่ะไอหมอนั่นสตาร์การ์เดียนหรือเปล่าวิชนะ7มาได้แสดงว่าบอร์ดตึงมากนะเอาเรียวหน้า2ได้หรือเปล่า มีไหม มีว่ะ เราไม่มีเงินครับ อ๋อนี่ไงสตาร์การ์เดียน6ครับบอร์ด meta นะเดี๋ยวผม position อย่างเดียวนะครับเอาให้แบบ position ถูกพอล้อหลอกแล้วเอาไม่แม่นเลย ไม่รู้ว่าได้ไหลไปหรือเปล่าครับ อุ้ยติดแทงอะน่ะ ซิลเวอร์แมนมันพอกนี่แล้วไหลแล้วเริ่มไหลครับ เริ่มไหลครับ ยังไง แล้วไหลกลับมาแทง ยังไงแล้วยิงแล้วไหลกลับไปแล้วคีแล้วไหลเรียบร้อยครับคาตา Final Reach นะครับยิ่งใครตายก็ยิ่งโหดนะครับ มาวาของแสง Story of Seven เอาให้อีกแล้วครับผม โอเค ถ้าใครอยากเห็น comp อะไรอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop no 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น